ปองกำลังขึ้นเก็บขี้เหล็กครับผม สดๆจากต้น ดูยอดซะก่อน อาดงามงาม สายล่าพาแกงขี้เหล็กครับ <laughs> ได้หมดครับ เดี๋ยวแกงขี้เหล็กแซ่บๆครับ
อ้าว
กำลังเก็บอยู่
รับรับ
นี่ครับ ดูครับ โอ้ ยอดอ่อนๆงามเลยครับ เดี๋ยวไปต้ม สักสองน้ำครับ แล้วแกงแซ่บๆใส่หนังครับ เก็บขี้เหล็กมาแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะเด็ดยอดขี้เหล็ก ต้มไว้แกงพรุ่งนี้ นี่ครับ สดๆ การเด็ดยอดขี้เหล็กที่อร่อยนะครับ
เพราะ
อ่า
อันนี้ก็ได้ปลายๆก็เอาไปปลายครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
อืม
นี่ครับผม แก่มากก็ไม่ดีครับผมแก่มากมันก็เป็นซัง
เดี๋ยว ขี้เหล็กได้มาเยอะมากเลยครับ นี่ก็ได้ครับ
นี่ครับไม่ได้ไม่ได้หมด ไม่ได้หมดหักครับปักเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเด็ดให้หมดถุงนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปต้ม ล้างน้ำแล้วไปต้ม ให้มัน ต้มน้ำขมออกสักหนึ่งน้ำหรือสองน้ำแล้วแต่
อันนี้เป็นเป็นยอดขาวน่าจะน้ำเดียวได้ครับ
น้ำเดียวนะครับ ยอดขาว
ยอดขาวอ่ามันจะมีอย่างแดงแดงขมไป
นี่ครับ
แดงก็สองสามน้ำเลย
ยอดขาวนี่น้ำเดียวพอ ก็จะขมพอดี นี่ครับ หนังแบบหนังงัวบ้านเฮาเลยแซ่บๆครับ หนังงัวบ้านเฮานะครับ กำลังกรุบๆเลยครับเนี่ย กำลังแซ่บ เนี่ยครับสุดยอดเลยครับ เนี่ย เอาไปแกงมื้ออื่นครับ มื้อนี้เฮาต้มเตรียมเครื่องไว้ครับต้ม ขี้เหล็กไว้ ต้มหนังไว้ครับ ไว้แกงมื้ออื่น วันนี้เราก็ มาแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กเมื่อวานนะครับที่ไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ยครับตอนแรก ก็จะมีแกงมีขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้วครับผม ต้มขี้เหล็กไว้แล้ว แล้วก็มีหนัง หนังงัวครับต้มทุบ เรียบร้อย แล้วก็ ผัก พริกแกง นี่ครับ ตะไคร้ พริกสด มีต้นหอม ใบผักอีตูครับ แล้วก็ผักชีลาว ในเครื่องเคียงเฮาจะตำตำร่วม แล้วก็นี่ครับ ย่านาง เดี๋ยวเราจะยองย่านางกันครับ ล้างไว้แล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรายองย่านางกันครับ โอเค มือล้างแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ครับ น้ำยานางที่เราคั่น เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอเค เอาไว้ก่อน เดี๋ยว เราจะ โขลกเครื่องแกง ตั้งหม้อเลยครับผม ใส่น้ำย่านางลงไป ว้าว โอเคครับ ใส่ น้ำย่านางไปแล้ว น้ำมันหน่อยครับ เติมน้ำเปล่าได้ ใส่ไปเลย พอประมาณครับผม เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ครับ ละลายน้ำก่อน ละลายน้ำให้มันแบบ ให้มันละลายก่อนครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ไปเลย รอมันเดือดครับ ฝาไว้ก่อนครับ ให้มันเดือดก่อนครับผม อ่า ร้อนแล้วครับผม เดี๋ยวจะใส่ ใส่หนังลงไปก่อนครับ ให้มันเปื่อยๆอีกหน่อยครับ เข้ามาเลย หนังวัวครับ แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา เห็นแล้วคิดฮอดบ้านครับ แกงขี้เหล็กบ้านๆ อันนี้เราก็ บีบี้หน่อยครับ บีบี้ให้มัน ต้มน้ำเดียวครับต้มเมื่อคืนนี่ครับ น้ำเดียวเป็นสะเดาเอ้ย เป็นขี้เหล็กขาว ตลกอีกแล้ว ใส่เลย นี่ครับ พอดีเมื่อวานนี่ไปเอ่อไปตกปลาครับ ไปเจอขี้เหล็ก ยอดขาวครับ ก็เลยเด็ดมาแกงล่องมั้งครับ คิดฮอดบ้านครับแซ่บๆแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค เดี๋ยวปิดฝาสักหน่อยครับผม ว้าว เดือดแล้วครับผมสุดยอดเลย ปรุงเลย ใส่เกลือนิดนึงครับ เพิ่มความเข้มข้น ผงนัว รสดี ใส่นิดนึง เพิ่มความเข้มข้น น้ำปลา น้ำปลาร้าครับใส่เลย คนให้เข้ากัน อืม นี่ครับหนังมีหนังด้วย แกงขี้เหล็กใส่หนังนี่ครับ นี่ครับหนัง แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆครับ ชิมดูก่อนครับ อืม โอเคใส่ผักเลยครับ ผักชีลาว ใส่เลย ถ้ามีเอ่อ ผักขาหรือชะอมก็ใส่ได้ครับแต่ ใส่ มีอันใดใส่นั่นครับ ผักอีตูครับใบแมงลักใส่เลย ต้นหอม ใส่เลย เสร็จแล้วครับผม แกงขี้เหล็ก แบบบ้านๆ สุดสายล่าครับ สุดสายล่า มา ตักเลยครับผม โอเค นี่ครับ แกงขี้เหล็ก เราจะมาชิมกันครับผม นี่ครับผม แกงขี้เหล็ก แบบสายล่าครับ สุดสายล่า นี่ เอาละ มาครับ มาชิมรสชาติ แกงขี้เหล็กแบบสายล่า อืมบ่ขมมันไดครับ น้ำเดียวพอดีเลย ยอดเลยครับ หนัง อืม หนังกำลังกรุบกรุบกินเล่นก็แซ่บครับ กินกับข้าวก็แซ่บ อืม อร่อยเลย แซ่บครับ รสชาติพอดีเลย กลมกล่อม อืม ขมอำลำครับ พอดี อืม ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ลองไปกินดู ลองไปทำดู ครับ แกงขี้เหล็ก อืม แบบไทบ้านไทบ้านครับ อีสานบ้านๆ กับข้าวเมนูบ้านๆ แต่พ่อแต่แม่เรา แซ่บ บอกเลย โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันครับผม สายล่า พาแกงขี้เหล็กครับ ไปตกปลาเมื่อวานเห็นขี้เหล็กงามก็เลยเก็บมา ก็เลยเก็บมาทำเมนูแกงขี้เหล็กใส่หนังวัว สวัสดีครับ